ช่วง Happy Money Time
ช่วง Happy Money Time ให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม วันนี้เรายังได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการกลตดรวรพล โสคติยานุรักษ์ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งรอบ วันนี้นะคะเราจะได้มาคุยกันต่อเรื่องของสานฝันเริ่มต้นด้วยพันบาทตอนที่สอง วันนี้ท่านจะมีอะไรมาบอกเราคะ
ครับก็อยากชวนทุกคนนะครับมาลงทุนกันก็เพื่อไว้ยามเกษียณนะครับการเริ่มต้นตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อยากให้มีวินัยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
เก็บก่อนใช้แบ่งมาลงทุนนะครับท่านทำยังไงครับก็ง่ายมากนะครับเราก็ไปท่านไปติดต่อที่ธนาคารพาณิชย์สาขาที่ใกล้บ้านท่านที่สุด
อืม ค่ะ
หรือสมาหรือที่ไหนก็แล้วแต่เช่นบริษัทหลักทรัพย์ก็ได้นะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
สมาคมบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนก็ได้นะครับ
ค่ะ
บอกว่าอยากจะเข้าโครงการสานฝันเริ่มด้วยพันบาทเนี่ยนะครับ
อืมอืม
นะครับสัญลักษณ์ก็คือมดเนี่ยครับถือแบงค์พันนะครับ
ค่ะมด มดถือแบงค์พัน
พันเนี่ยแหละครับก็ไปติดต่อ
แล้วก็ให้มดไปทำงานให้กับเรา
ใช่ครับแล้วก็ง่ายๆก็บอกเขาว่าจะขอหักบัญชีเงินฝากรายเดือนเนี่ยเข้ากองทุนที่เราระบุไว้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆแล้วทำไมต้องออมผ่านกองทุนรวมก็เพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเขามีผู้จัดการกองทุนเขาจะนำไปลงทุนที่มีดอกผลมากพอ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อที่จะอยู่ได้ในยามเกษียณ
ค่ะค่ะ
เขาคือหมายความว่าท่านอาจจะออมด้วยวิธีอื่นนะครับแต่ว่า
อืม
เงินมันไม่เพิ่มพูนพอเพียง
อืม
ถึงเวลาตอนอายุแก่ๆเข้าเนี่ย
ค่ะ
ค่าเงินมันก็จะอ่อนลงไปมันก็ไม่คุ้มเงินเฟ้อนะไม่พอเงินเฟ้อจึงต้องออมแบบลงทุน
ใช่ใช่ ค่ะ อืม อืมโอ้
นะครับไปปรึกษานะครับที่ธนาคารพาณิชย์ที่บริษัทหลักทรัพย์เขามีเจ้าที่แนะนำอยู่แล้วเขายินดีครับท่านไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรครับเขาจะอธิบายให้ท่านฟังนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อยากให้เริ่มต้นทำตั้งบัดนี้เลยนะครับเพราะว่าเพื่อเราจะได้มีความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ผลดีต่อระบบเศรษฐกิจด้วยครับเพราะว่าความมั่นคงเกิดขึ้นความชีวิตเราก็จะแน่นอนนะครับมีเงินออมมีเงินใช้ในยามเกษียณ
อืม ค่ะ อันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเสาร์นี้นะคะ ชัดเจนมากๆ สมกับชื่อช่วงของเรา ช่วงเงินทำงาน แล้วให้เงินทำงานผ่านอะไร ผ่านกองทุนรวม อันนี้เสี่ยงน้อยสุดนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วรพลเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
Happy Life กับคุณ